มหาทรัพย์ไพบูลย์สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสว่านไร้สาย 450 วัตต์ ยี่ห้อ Coofix รุ่น CF ED010 เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในกล่องกันค่ะ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งาน ใบรับประกันสินค้า แปรงถ่าน 1 ชุด ตัวนี้หัวจับดอกอยู่ที่ 10 มิล แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 220 โวลต์ ถึง 240 โวลต์ กำลังมอเตอร์ 550 วัตต์ ความเร็วรอบตัวเปล่า 0 ถึง 2,200 รอบต่อนาที มีสวิตช์เปิดปิดซ้ายขวา ปรับความเร็วและลดความเร็วได้ สินค้ารับประกัน 1 ปี หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถทักแชทที่ขึ้นให้ในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ